สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ชนะที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูนะครับซีรีส์เรื่อง The First Responders นะครับซีซั่นสอง สี่ตอนแรกกันนะครับ
네? 야, 천하무적이다, 야. 아, 이제부터 우리 공생관계야.
ก็หลังจากนะครับที่รอคอยซีรีส์เรื่องนี้กันมาอย่างยาวนานนะครับ หลังจากที่ซีซั่นหนึ่งก็เรียกว่าเป็นซีรีส์สืบสวนระทึกขวัญที่ผมบอกเลยนะว่าขึ้นหิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการร่วมมือกันของทีมตำรวจ ทีมนักดับเพลิง ทีมกู้ภัย และก็ทีมนิติเวชด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากๆนะครับ และจากซีซั่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าทิ้งปมตอนท้ายได้อย่างน่าสนใจมากทำให้คนดูซีซั่นหนึ่งหลายๆคนรวมถึงผมด้วยคือค้างมาก คือตัดจบได้แบบแสบซวงมากๆนะครับทำให้เราก็เลยต้องมารอลุ้นอยู่นะครับว่ามันฉายเมื่อไหร่นะครับ และในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิวนะครับว่าสี่ตอนแรกเนี่ยหลังจากที่ได้ดูแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และก็เหมือนเดิมฮะจะพยายามเลี่ยงการ spoil ให้ได้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของซีซั่นสองนี่ก็คือเรียกว่าเล่าต่อเนื่องจากซีซั่นหนึ่งมาเลยนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่ตัวจินโฮแกนะครับของเรากับตัวบงโดจินนะครับก็ได้เข้าไปใน ที่เป็นลานจอดรถนะครับเพื่อตามล่าตัวนักวางเพลิงต่อเนื่องนะครับที่เรียกว่าได้ก่อคดีมาหลายครั้งแล้วแล้วสองคนนี้พยายามที่จะไล่จับไอตัวนักวางเพลิงคนนี้อยู่นะครับก็จากซีซั่นหนึ่งนะครับก็เรียกว่าคากันอยู่แค่นี้นะครับแล้วเขาก็มาเล่าต่อเลยนะครับซึ่งก็เรียกว่ายังคง เล่าเนื้อเรื่องนะครับและผูกปมต่างๆและอย่างน่าสนใจนะครับและความดีความชอบของเรื่องนี้นั่นก็คือการทำงานร่วมกันของทั้งทีมตำรวจทีมนักดับเพลิงนะครับทีมกู้ภัยนะครับแล้วก็ทีมนิติเวชเนี่ยก็เรียกว่ายังคงทำงานได้อย่าง perfect เหมือนเดิมยังคงทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยตื่นเต้นด้วยนะครับว่าเฮ้ยพวกเขาก็ยังคงไปตามหาคนร้ายเก็บหลักฐานมาหาว่าคนร้ายลงมือยังไงอ่าคนร้ายมีแผนจะทำยังไงต่อคือจุดแข็งของเรื่องนี้ซีซั่นหนึ่งทำไว้ดียังไงซีซั่นสองก็คือรับไม้ต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ได้เห็นการทำงานของสองตัวเอกของเรานั่นก็คือตัวหมาเจโดนนะฮะหรือจินโฮแกนะครับแล้วก็รถเกลี่ยดินหรือว่าบงโดจินนะครับสอง สองพระเอกละกันที่ยังคงร่วมมือกันในการบูระห่ำในการไปจับตัวคนร้ายเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญคือในช่วงแรกนะครับเราก็จะเห็นได้เลยครับว่าสองคนนี้คือแบบ ก่อนหน้านี้เคยสนิทกันขนาดไหนคือสองคนนี้ก็ยังสนิทกันมากขึ้นแทบจะเป็นพี่น้องกันแล้วคือเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกแบบเคมีของคู่พระเอกสองคนนี้คือดีมากๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากซีซั่นหนึ่งนะครับที่เขาทิ้งปมไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันเป็นรักสามเศร้านะครับของสองคนนี้กับซอนนะครับก็ยังคงเรียกว่ายังคงรักษามาตรฐานเดิมนะครับในการที่ให้เรามาลุ้นอยู่ดีว่าสุดท้ายซอนจะเลือกใครนะครับระหว่างรุ่นพี่นะครับที่เธอชื่นชมและชื่นชอบมาโดยตลอดนะครับกับพ่อหนุ่มข้างห้องสายซึนปากเสียแต่ว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่าใครซอนจะเลือกใครนะฮะนั่นคือคีย์สำคัญของเรื่องเลยที่ผมก็รอดูเหมือนกันว่านางเอกเราจะเลือกใครเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่า ในซีซั่นสองเนี่ยรับสืบทอดทุกอย่างมาหมดเลยครับทั้งการทำงานเป็นทีมงานของแต่ละหน่วยงานมิตรภาพของพระเอกทั้งสองคนรักสามเศร้าของตัวละครหลักทั้งสามนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็คือการตามจับตัวมือวางเพลิงครับที่เรียกว่ามีการเล่ามาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วนะครับว่าคนนี้คือแบบเป็นตัวการสำคัญในเรื่องเลยนะครับแล้วก็มีการแตะๆพูดถึงไอ้กลุ่มที่เป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นผู้มีอำนาจหรือเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับที่พระเอกของเราเคยไปจับพวกเขาไว้นะครับแล้วเขากำลังจะมาเล่นงานพระเอกคืนก็ทิ้งปมไปด้วยนะครับก็เรียกว่าถ้าคุณชอบซีซั่นหนึ่งมายังไงซีซั่นสองก็คือมาดูต่อได้เลยครับตอนนี้มีทั้งหมดสิบสองตอนนะฮะ on air ไปแล้วสี่นะครับก็รอดูต่อไปได้อ่ะจบ part ไม่ spoil นะฮะเราจะมาเข้าถึง part spoil นะครับซึ่งรอบนี้ผมไม่ไหวจริงฮะคือถ้าคุณดูถึงตอนสามนะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะถ้าคุณยังดูไม่ถึงตอนสามนะ ปิดคลิปไปก่อนเลยนะครับเลื่อนคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงนะครับอันนี้ขอบ่นนิดนึงสำหรับตอนสามเป็นต้นไปนะฮะที่เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าผู้กำกับและคนเขียนบทเล่นอะไรฮะ คือผมไม่เข้าใจเลยทำไมเขาถึงเลือกที่จะฆ่าตัวละครหลักครับ ใช่ไหมคือแบบผมไม่เคยเห็นอาจจะมีนะอาจจะมีแต่อาจจะจำไม่ได้แต่ว่าผมไม่เคยเห็นเขาเลือกที่จะฆ่าพระรองมาก่อนเลยครับ คือไอตอนแรกไอเราก็นึกว่าแบบเป็นแบบฉากหลอกหรือเปล่าฉากความฝันหรือเปล่าแต่สุดท้ายตายจริงตายจริงแล้วขยี้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือผมรู้สึกว่าการตายของตัวละครหลักตัวนี้ถามว่าโอเคมันมีเหตุผลมารองรับไหมว่าเขาเสียสละเพื่ออะไรอันนั้นเก็ตแต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลย ไอ ซี ยู ก็ได้ไหม อ่าเป็นเจ้าชายนิทราก็ได้ไหม อ่าหรืออ่าหายตัวไปอย่างลึกลับก็ได้ไหมมันมีวิธีเล่าอีกเยอะเลยมีวิธีในการที่เขาเลือกมาเล่าได้เยอะมาก ในการที่จะรักษาตัวละครตัวนี้ไว้เขาทำได้ครับแต่เขาเลือกที่จะเรียกว่าเสียตัวละครนี้ไปตั้งแต่ต้นเรื่องด้วยมันมีสิบสองตอนนะเว้ยคือแบบไปตายตอนหกก็ยังดีนี่คือแบบตายแต่ต้นเรื่องมึงบ้าปะเนี่ย <laughs> ผมโคตรโมโหเลยนะครับแต่ว่าถ้าตัดเรื่องความที่เรียกว่าความแบบวัดเดอะของทีมงานไปเนี่ยก็เรียกว่า มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันเพราะว่าอย่าว่าแต่ตัวละครในเรื่องเลยครับเราคนดูเนี่ยคือผูกพันกับ พระรองของเรามากนะก็คือตัวบงโดจินเนี่ยคือผูกพันมากถึงแม้ว่าจะหมันขี้หน้ามันมั่งตอนที่แบบว่าแหมจะมาแย่งซอนจากพระเอกผมอะไรประมาณนี้แต่ว่า เขาเป็นนักดับเพลิงคนหนึ่งที่ดีมากเป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อทีมทุ่มเทเพื่อรุ่นน้อง ทุ่มเทเพื่อประชาชนหรือแม้แต่ทุ่มเทเพื่อคู่แข่งของเขาอย่างตัวหมาจิโร่ของเราเสมอมาเลยคือแบบคนคนนี้ไม่ควรตายฮะแต่ว่าเขาก็นะ ปล่อยให้มันตายไปแต่ว่าสิ่งที่ผมเรียกว่าตำนานและ วีรกรรมที่เขาทิ้งไว้มันก็สร้างบาดแผลแล้วก็เป็นความทรงจำให้กับคนหลายๆคนซึ่งเราจะเห็นเลยว่า ตัวพระรองของเราเนี่ยมันส่งผลเต็มๆกับทีมงานโดยเฉพาะตัวนางเอกของเราและพระเอกของเราคือแบบมีเป๋ไปเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกคนต้อง move on ต่อไปทำให้ต้องบอกว่าสี่ตอนแรกเนี่ยเหมือนเป็นการเล่านะครับเป็นสี่ตอนจากซีซั่นหนึ่งแล้วกันคือจริงๆสี่ตอนแรกเนี่ยตัดไปอยู่ซีซั่นหนึ่งยังได้เลยฮะแล้วค่อยมาเล่าซีซั่นสองทีเดียวแต่เขาเลือกที่จะเอา เวลาใน สี่ ตอนแรกครับมาเล่าใน part นี้ครับแล้วก็มาขยี้สักนิดหน่อยนะครับเพื่อชงไปซีซั่นสองที่แท้ true ใน อี พี ห้า นะครับซึ่งก็เรียกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาเพิ่มคนที่เราดูแล้วเหมือนจะเป็นว่าที่ตัวร้ายก็จริงแต่ว่าเหมือนจะโดนสับขาหลอกยังไงก็ไม่รู้เข้ามา เพิ่มทีมกู้ระเบิดเข้ามาเพิ่มทีมนู่นนั่นอะไรเข้ามาทำให้เราดูว้าวขึ้นดูสเกลมันใหญ่ขึ้นแต่ อย่าลืมว่าคุณเสียสละตัวละครสำคัญในเรื่องไปที่มันเป็นสีสันหลักเลยเพราะว่าที่ผมพูดตั้งแต่แรกเลยนะเคมีของคู่พระเอก รักสามเศร้าของตัวเอกคือเนี่ยแหละมันคืออีก key สำคัญที่คนอยากดูไงประเด็นคือผมก็อยากดูแต่ว่าคุณเลือกที่จะทิ้งไปก็มารอลุ้นเลยว่า <laughs> ในแปดตอนที่เหลือเขาจะเล่ายังไงแต่ต้องบอกไว้ก่อนครับคือผมคิดว่าใน part ของสืบสวนน่ะน่าจะเดือดขึ้นเยอะเลยเพราะว่าตอนนี้คือพระเอกเขามีปมฝังใจแล้วแหละว่าจะพลาดไม่ได้อีกแล้วรวมถึงทีมงานด้วยที่แบบเสียตัวละครหลักไปทำให้พวกเขาน่าจะแบบ จริงจังและซีเรียสมากกว่าเดิมนะฮะก็เรียกว่าใน part ของการสืบสวนสอบสวนจับฆาตกรหรือจับคนร้ายเนี่ยผมว่าเดือดแน่ๆเลยแต่ว่า part ที่เป็นฝั่งของอ่า love line หรือว่าเป็น part มิตรภาพที่มันเป็นจุดแข็งอีกอันนึงของเรื่องก็น่าจะเสียไปก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะฮะสุดท้ายนี้ถ้าจะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าคุณชอบ The First Responder ซีซั่นหนึ่งยังไงก็มาดูซีซั่นสองต่อได้เลยนะครับเพราะว่ามันรับสืบทอดทุกอย่างมาอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆความสนุกของในเรื่องใน part สืบสวนสอบสวนยังคงอยู่และจัดแตกจัดเต็มอย่างเช่นเคยและดีไม่ดีเรียกว่าทวีความเดือดความดราม่าเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าโหสเกลของซีซั่นสองถือว่าใหญ่จริงๆนะเปิดเรื่องมาก็มีการวางระเบิดแล้วด้วยนะฮะก็ถือว่าสเกลใหญ่ขึ้นเยอะผมเรียกว่า part สืบสวนคือหายห่วงนะฮะแต่ว่า part ความรักเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นตัวที่ต้องมาดูว่าเขาจะเล่ายังไงนะครับและเรียกว่าบาดแผลที่ทีมงานทิ้งไว้เนี่ยให้กับตัวละครของเราก็ต้องมาดูว่าทั้งสองคนนะคือคู่พระนางของเราจะเยียวยากันยังไงนะผมก็ยังอยากเห็นสองคนนี้คู่กันอยู่นะแต่ว่ามันน่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก็ต้องมารอดูว่าซีรีส์จะเล่ายังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าจบครบสองซีซั่นแล้วเดี๋ยวน่าจะมารีวิวพูดคุยกันหลังดูอีกทีหนึ่งนะถ้ามีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง The First Responder Season สองนะครับก็วันนี้นะครับน่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับใครมีความเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับรอฟัง <laughs> รอพูดคุยกันนะครับก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย